เริ่มแรกจากช่อง 7 ยังไม่ได้ประกาศใดๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นนักข่าวก่อนค่ะก็คือนักข่าวสายสังคมสักพักหนึ่งทางคุณแดงสุรางค์ เปรมปรีดิ์ก็บอกว่าเฮ้ยมาลองให้มันอ่านข่าวดูลองให้อ่านข่าวเราก็ถึงได้เทสหน้ากล้องน่าจะเป็นผู้ประกาศกีฬาผู้หญิงคนแรกๆเลยแหละที่ได้ออกหน้ากล้องแล้วเราก็ได้ครูดีมากคือพี่โย่ง เอกชัย นพจินดาอีกแล้วชีวิตผูกพันกับพี่โย่งมาก ศรสวรรค์ ภู่วิจิตรนะคะหรือว่าพี่อายค่ะก็เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ที่ช่อง 7 HD ค่ะรับผิดชอบอยู่หลายรายการเนาะก็มีสะเก็ดข่าวก็จันทร์อังคารพุธเฮฮาปาร์ตี้ไปแล้วก็สปอร์ตแฟนออนไลน์ก็เป็นเรื่องของกีฬาที่แบบเมาท์มอยกันนั่งสบายๆแล้วก็สนามข่าวกีฬาก็อาจจะทางการขึ้นนิดหนึ่งค่ะช่วงเช้าวันพุธค่ะ พอในช่วงขาลงของเรานะคะหลังจบซีเกมที่เราได้เหรียญเงินแล้วก็ยังไปเอเชียนเกมอีกครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นก็เริ่มมองแล้วแหละว่าพอเราจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในโครงการพัฒนากีฬาชาติขอบคุณมากเลยที่มีโครงการนี้นะเพราะว่าลำพังสมองของดิฉันเนี่ยคงจะเข้าจุฬาไม่ได้แล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อนช่วยเหลือมากๆเรียนจบแล้วรับปริญญาแล้วแต่ไม่มีงานทำค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไม่สามารถจะนั่งรอ4ปีครั้งเอเชียนเกมเบี้ยเลี้ยงหรืออะไรไม่ได้เราก็มานั่งนึกว่าเราต้องทำงานแล้วล่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนั้นที่เอเชียนเกมที่ญี่ปุ่นก็คือคุณแม่ไปด้วย <laughs> แม่ตามตลอดไงแล้วก็พี่โย่ง เอกชัย นพจินดาพี่โย่งก็เหมือนเดิมพี่โย่งไปเป็นทีมข่าวของช่อง 7ไปเป็นผู้บรรยายก็บอกพี่โย่งไม่มีงานทำอยากทำงานพี่โย่งก็บอกว่าอ้าวไอ้ มาสมัครที่ช่อง 7สิเขียนใบสมัครทิ้งไว้พูดจริงพูดเล่นแม่ก็บอกฝากน้องด้วยนะนี่ก็คือคำพูดแรกที่ว่าทำไมเราถึงมาทำที่ช่อง 7แล้วเราก็สนิทกับผู้สื่อข่าวของช่อง 7 ก็คือเขาก็เวียนว่ายมาสัมภาษณ์เราตลอดจากนั้นก็มาเขียนใบสมัครเหมือนกับนักข่าวทั่วไปเขียนใบสมัครทำข้อสอบเขียนข่าวเทสหน้ากล้องให้เขา record ไปก็มาตัวใหญ่ใช่ไหมสถานีใส่สูทแล้วตัวใหญ่มากขึ้นจอก็ใหญ่มากคือตอนนั้นหนักแบบ64ใหญ่มากค่ะเป็นคนยิ่งใหญ่ก็มาทำตามขั้นตอนทุกอย่างคือโอเคพี่เรียนนิเทศศาสตร์จุฬาเรียน speech comm วาทวิทยาทุกอย่างมันก็คือตรงตามที่สายที่เราเรียนมาทำ test ทุกอย่างก็ผ่านค่ะเราก็เอาละเดี๋ยวเราคงต้องลำลาเรื่องของกีฬาละก็เลยตัดสินใจว่าถึงเวลาเราไม่มีกีฬาอาชีพว่ายน้ำทำมาหากินไม่ได้ก็เลยมาทำงานที่ช่อง 7 และประกอบกับคุณแดงสุรางค์ เปรมปรีดิ์ก็ให้การสนับสนุนตรงนี้ด้วยเราก็อยู่ในแวดวงที่เรียกว่าถนัดแล้วก็ชอบเพราะว่าเรามานั่งนึกโอ้โหเล่นกีฬามาต้องนานให้ฉันไปทำอะไรวะฉันก็ต้องอยู่ในแวดวงนี้สิถ้าไม่ทำอย่างอื่นฉันยังไม่ได้เห็นเรื่องของกีฬาเรื่องของอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าตรงนี้มันตรงสายงานเรามากที่สุดก็จุดเริ่มต้นจากพี่โย่งแล้วก็ช่อง 7นี่แหละ เริ่มแรกจากช่อง 7 ยังไม่ได้ประกาศใดๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นนักข่าวก่อนค่ะก็คือนักข่าวสายสังคมการเป็นนักข่าวก็ต้องเขียนข่าวหาข่าวพิมพ์ข่าวแล้วก็ออกไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวลงเสียงทำงานทุกอย่างเหมือนกับนักข่าวปกติไปเชียงใหม่นั่งรถตู้นั่งรถทัวร์ไปทำงานก็ทำงานกับช่างภาพคือเพื่อให้เราเรียนรู้กระบวนการทำงานของงานข่าวทั้งหมดด้วยกันเราเป็นนักข่าวแล้วพอทำงานสายสังคมได้สัก 2-3 เดือนขยับมาเป็นผู้สื่อข่าวกีฬายังไม่ได้ประกาศค่ะไปหาข่าวก่อน ไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้คนนั้นไปดูนักกีฬาฝึกซ้อมกลับมาเขียนข่าวแล้วก็ตัดต่อเมื่อก่อนนี้คือเราต้องทำเองตัดต่อเองเป็น U-matic รู้จักไหมหมุนทีละจ็อกทีละเฟรมทำ U-matic คือตัดต่อภาพเองแล้วก็เขียนสกู๊ปลงเสียงทุกอย่างก็คือทำเองสักพักหนึ่งทางคุณแดงสุรางค์ เปรมปรีก็บอกว่าเฮ้ยมาลองให้มันอ่านข่าวดูลองให้อ่านข่าวเราก็ถึงได้ test หน้ากล้องน่าจะเป็นผู้ประกาศกีฬาผู้หญิงคนแรกๆเลยแหละที่ได้ออกหน้ากล้องแล้วเราก็ได้ครูดีมากคือพี่โย่ง เอกชัย นพจินดาอีกแล้วชีวิตผูกพันกับพี่โย่งมากเราได้เกจิดีมากถ่ายทอดวิชาการทุกอย่างให้เราทั้งหมดแรกๆอาจจะมีคนแบบ อะไรอะแต่ว่าหลังๆเราก็ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านเรื่องของการประกาศข่าวหรือว่าเรื่องของการเขียนข่าวเราได้รับการฝึกอย่างมากการหาภาพไม่ได้หาง่ายๆเข้าห้องสมุดภาพค่ะหนูหมุน หมุน มันก็จะแบบเหมือนกับทำให้เราเห็นว่าอะไรอยู่ตรงไหน TC อยู่ตรงไหนจดตรงไหนคือเราต้องหยิบภาพ U-matic จากเทปมาแล้วก็ตัดต่อทุกอย่างคือเกิดขึ้นในหนึ่งค่ำคืนที่พี่อยู่เวรนั่นคือการฝึกที่แบบเข้มข้นมากเราอยู่คนเดียวเราอ่านข่าวเช้าเรียงข่าวเองพิมพ์ข่าวเองแล้วอ่านข่าวเองบางวันไม่ทัน บทเสร็จแล้วเราไม่ได้นอนนะคนอื่นพี่ผู้ชายอาจจะได้นอนแต่เราเป็นคนไม่ได้นอน 4 ทุ่มมีมวยทำมวยด้วยตัดต่อมวยอ่ะทำทำทำไม่ได้นอนผมก็เอาเหน็บไว้ก่อนเว้ยหน้าเดี๋ยวมาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมปากระวังอ่านปากมาขนตาเอาเหน็บไม่ต้องไม่มีขนตามาก่อนอ่ะดัดขนตาปัดปัดปัดคิ้วมาระหว่างการอ่านข่าวอ่านข่าวเสร็จบางวันไม่จบแต่งหน้าไม่จบหน้าเป็นลิงอะไรอย่างเงี้ยก็สงสารคุณผู้ชมแต่นั่นคือเราผ่านมาแล้วในแต่ละวันทำให้เรามาเป็นทุกวันนี้คืออะไรก็ได้ก็มาดิครับสตรองคือเราผ่านงานทุกขั้นตอนมาหมดแล้วสกู๊ปข่าวที่แบบมันยากๆหรือว่าอะไรที่แบบสกู๊ปสนับสนุน20ตอน30ตอนคือทำมาหมดแล้วฉะนั้นทุกขั้นตอนอ่ะพี่ไม่ได้ประเมินตัวเองว่าพี่เป็นผู้ประกาศแต่ว่าพี่คือผู้สื่อข่าวมาก่อนแล้วทำข่าวมาตลอดฉะนั้นงานมันก็เลยมองว่าแบบสบายเราผ่านมาเยอะและโหดกว่านี้ก็มี ฝากถึงแฟนๆรุ่นน้อยรุ่นตัวน้อยเนาะ มีพี่อายนะลูกหรือว่าป้าอายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติมาก่อนบางคนจะไม่รู้ไงแต่ถ้าเกิดไม่รู้หนูไปถามคุณพ่อคุณแม่ได้ลูก <laughs> จริงๆก็แบบเขาก็ไม่รู้จักเราใน moment ที่เราเป็นนักกีฬาแต่ว่าเขาอาจจะพอเห็นใน IG หรือใน Facebook ที่เรากลับมาเล่นกีฬาก็เนี่ยแหละพี่อายเป็นนักกีฬามาก่อนนะก็ฝากติดตามผลงานของพี่อายด้วยนะในรายการต่างๆนะสปอร์ตแฟนสนามข่าวสะเก็ดข่าวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนกีฬารุ่นเดียวกัน <laughs> ร่วมสมัยที่ยังคงจดจำได้ยังคงเรียกน้องอายอยู่ยังคงแบบให้กำลังใจเราในการแข่งขันไม่ว่าเราจะไปวิ่งจะไปว่ายน้ำหรือไปที่ไหนก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆกำลังใจ